ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เพลงนี้ผมจะมาอธิบายเพลงไฟเย็นให้ฟังนะครับ ก็สำหรับเพลงนี้ก็จะมีท่อนที่เป็น intro นะครับ แล้วก็ pattern ในการตีคอร์ดครับ ที่ง่ายๆ เพลงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นการตีคอร์ดครับ สำหรับเพลงนี้จะใช้ capo ทาบที่ช่องที่สองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตั้งสายกันก่อน G C E A เสียงธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้ capo ครับทาบที่ช่องที่สองครับ ก็คือเพื่อให้เสียง ตรงกันกับเพลงของต้นฉบับของ YOUNGOHM นะครับ ครับสำหรับท่อน intro ของไฟเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูช้าๆกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในแต่ละท่อนกันนะครับ ก็คือ อ่าผมก็จะดีดที่คอร์ด C นะครับ ก็คือช่องที่สาม ในแท็บจะเขียนว่า ศูนย์ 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 แล้วก็สามครับ เส้นที่หนึ่ง ก็คือเส้น A แล้วก็หก แล้วก็สาม เส้นที่สองครับ ก็คือเส้น E แล้วก็ สายเปล่าครับ ก็คือจะเป็น หก สาม ศูนย์ แล้วก็ เส้นที่สามครับ ก็คือเส้น C สายช่องที่สอง แล้วก็ลงมาที่ เส้นที่ E ครับ เส้น E ก็คือเส้นช่องที่สอง สายเปล่า แล้วก็สาม แล้วก็สายเปล่า เส้นเดิมครับ เส้นที่สอง แล้วก็ศูนย์ เส้นที่สาม คือเส้น C สอง แล้วก็ลงไปสายเปล่า เส้นที่สอง แล้วก็มาลงที่คอร์ด F อ่าพอเล่นรวมกันก็จะเป็น อ่า ดูช้าๆอีกทีนะครับ สาม หก สาม ศูนย์ สอง อ่าโทษทีครับ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วก็มาลง F หนึ่งกับสองครับ อ่าสำหรับ ท่อนแรกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ อ่าสำหรับท่อนที่สองนะครับก็คือจะมาเล่นที่สายที่สองครับก็คือเส้น E ก็คือสาม สาม ศูนย์ สองเอ้ยโทษทีครับสาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง อ่าแล้วก็ศูนย์ แล้วก็สอง แล้วก็สองเส้นที่อ่า G ครับบน แล้วก็ลงมาที่ C ครับ อ่าพอเล่นรวมกันก็จะเป็น อ่าดูช้าๆอีกทีนะครับ สาม ศูนย์ สอง อ่าโทษทีครับสาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง อ่า นะครับ ทีนี้สำหรับท่อนที่สองก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวพอเล่นร่วมกันทั้งสองท่อนนะครับก็จะเป็นอ่าครับแล้วก็จะไปเข้าท่อน คนอย่างฉันมันจะไปรักใครเป็น สำหรับ pattern การดีดก็จะดีดลงครับก็คือจะดีดลงอย่างเดียวเลยก็จะเป็น คนอย่างฉันก็จะรักใครเป็น หัวใจของฉันมันเป็นเหมือนดังไฟเย็นครั้งแรกที่เธอสัมผัส มันน่าจะดูอบอุ่นใจแล้วมันก็หนาวเหน็บ อ่าแล้วมันก็จะเล่น pattern นี้ไปเรื่อยๆครับ อ่าสำหรับท่อนที่อ่า ท่อนที่เป็นอ่าท่อนฮุกครับเขาก็จะเป็น ไม่กี่ครั้ง ไม่ก็เข้าใจเลยหรือว่า จะไปทำไมร้องไห้ ไม่เสียใจกับ ลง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  ลงลงลงอ่าโทษทีครับก็จะลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง อ่าก็จะเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงครับก็จะเป็นเหมือนปกติครับก็จะเล่นแบบนี้ในท่อนที่เป็นท่อนฮุกนะครับ ฉันไม่เคยเคยรักเธอหรือว่าไม่เคยรักเลยหรือว่าทำไมเธอไปฉันไม่ร้องไห้ แต่ว่ามันไม่เสียใจ สำหรับ pattern การตีคอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ เพลงนี้ก็จะง่ายๆครับ ก็จะมีแค่ท่อน intro แล้วก็ท่อนที่ตีคอร์ดในเพลงครับ ก็เพื่อนๆก็ลองฝึกกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ